สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจ วิสัยทัศน์ใหญ่ของประเทศไทยเลยที่ตั้งเป้าไว้ว่า ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุขนะครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของแผนยุทธศาสตร์ชาติระยะยาว 20 ปีที่เราจะมาดูกันวันนี้
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเป้าหมายที่ฟังดูยิ่งใหญ่แล้วก็ น่าสนใจมากนะคะว่าเขาจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง
ครับ 6 ข้อหลักของเราวันนี้ก็คือ การทำความเข้าใจแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ พศ 2561 ถึง 2580 นะครับ โดยเราจะดูจากเอกสารราชการ อย่างประกาศสำนักนายก แล้วก็เนื้อหาบางส่วนจากตัวแผนแม่บทเอง โดยเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญอย่างความมั่นคง การต่างประเทศ แล้วก็แตะเรื่องเกษตรนิดหน่อยด้วยครับ
ค่ะ ก็คือพยายามจะสกัดเอาภาพรวมออกมาให้เห็นนะคะ
ใช่ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ พยายามจะทำความเข้าใจว่าวิสัยทัศน์ระยะยาวของไทยในด้านเหล่านี้ จริง ๆ แล้วคืออะไร เป้าหมายหลักคืออะไร แล้วมีแนวทางคร่าวๆยังไงที่จะไปให้ถึงใน 20 ปีข้างหน้านี้ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
เริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะครับสำคัญมากคือเรื่องความมั่นคง แผนแม่บทอันนี้มันออกมาตามพรบยุทธศาสตร์ชาติปี 60 ใช่ไหมครับ แล้วก็ประกาศใช้ปี 62 กรอบเวลานี่คือยาวเลย 20 ปี 2561 ถึง 2580
ค่ะ ยาวมาก ต่างจากแผนพัฒนาเดิมที่เป็นรอบละ 5 ปีนะคะ อันนี้มองยาวไปเลย
ครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ ที่ผมเห็นไม่ใช่แค่กรอบเวลาแต่เป็นแนวคิดหลัก ที่เรียกว่าความมั่นคงแบบองค์รวม หรือ holistic security ตรงนี้มันหมายความว่ายังไงครับ มันกว้างกว่าแค่เรื่องทหารใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คำนี้คือ keyword สำคัญเลยค่ะ ความมั่นคงแบบองค์รวมเนี่ย คือเป็นการมองความมั่นคงที่กว้างกว่ามิติทางทหารมากๆ มันรวมแทบทุกเรื่องเลยค่ะ ทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ทรัพยากร สิ่งแวดล้อม พลังงาน อาหารน้ำ คือทุกอย่างเลย
โหทุกอย่างจริง ๆ
ค่ะ เขามองว่าทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลย แล้วก็ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ แล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีของคนในชาติ ซึ่งสุดท้ายมันก็จะไปต่อเป้าหมายใหญ่ที่เราพูดกันตอนแรกนั่นแหละค่ะ ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข
อืมอืมไม่ใช่แค่สโลแกนสวยๆ แต่พยายามทำให้ทุกอย่างมันเกื้อหนุนกันจริง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ๆ ฟังดูครอบคลุมมากเลยนะครับ แล้วในแผน 20 ปีเนี่ยครับเขาวางลำดับขั้นหรือว่าช่วงเวลาในการไปสู่เป้าหมายนี้ยังไงบ้างครับ
เขามองเป็น step ค่ะ เป็นช่วงช่วงช่วงละ 5 ปี มันค่อยๆ สร้างฐานไปนะคะ ช่วง 5 ปีแรกเนี่ย 2561 ถึง 2565 เขาจะเน้นปรับสภาพแวดล้อมแก้ไขปัญหาเดิมก่อน คือเคลียร์ของเก่าลดระดับปัญหาลง
ครับครับ
พอเข้าช่วงที่ 2 2566 ถึง 2570 ก็ตั้งเป้าว่าปัญหาเก่าหมดไป ปัญหาใหม่ไม่เกิด คือทำให้มันคล่องตัวขึ้นสำหรับการบริหารประเทศ
อ๋อครับ
ช่วงที่ 3 2571 ถึง 2575 ก็จะเป็นช่วงที่ประเทศชาติพัฒนาประชาชนร่วมผลักดันมากขึ้น แล้วก็สุดท้ายเลยช่วง 5 ปีท้าย 2576 ถึง 2580 ก็คือบรรลุเป้าหมายใหญ่ที่วางไว้นั่นเองค่ะ
เหมือนเป็น road map ยาวๆ ที่ต้องผ่านไปทีละช่วงอะนะครับ แล้วถ้ามองในแง่เป้าหมายที่มันวัดผลได้อยู่เป็นรูปธรรมหน่อยนะครับ แผนนี้เขาตั้งเป้าอะไรที่ชัดๆ ไว้บ้างครับ
มีเป้าหมายหลักๆ อยู่ 5 ด้านนะคะ แต่ถ้าให้สรุปง่ายๆก็คือ 1. ทำให้คนไทยอยู่ดีกินดีมีความสุขจริง ๆ 2. ประเทศต้องมั่นคงทุกมิติทุกระดับเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องชายแดน
ครับ
3. ทุกภาคส่วนเลยทั้งทหารหน่วยงานรัฐ เอกชน ประชาชน ต้องพร้อมรับมือปัญหา 4. บทบาทด้านความมั่นคงของไทยต้องเป็นที่ยอมรับในระดับสากลด้วย แล้วก็ 5 คือระบบบริหารจัดการความมั่นคงต้องมีประสิทธิภาพจริง ๆ นะคะ
อืม
ซึ่งเขาก็ยกตัวอย่างตัวชี้วัดที่โหท้าทายมากนะคะ
อืม
อย่างเช่น ตั้งเป้าให้ไทยติด 1 ใน 10 ของดัชนีสันติภาพโลก หรือ Global Peace Index ภายในปี 2580
1 ใน 10เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งดัชนีนี้มันวัดภาพรวมความสงบสุขทั้งอาชญากรรม เสถียรภาพการเมือง ความขัดแย้งต่างๆ คือถ้าไปถึงตรงนั้นได้นี่ สุดยอดมาก
ครับ จริงครับ
หรืออีกตัวอย่างนะคะ ดัชนีความสุขของคนไทย ก็ตั้งเป้าติด 1 ใน 20 ของโลกภายในปี 2576 อันนี้ก็ชัดเจนว่าไม่ได้มองแค่เรื่องความมั่นคงแข็งๆนะ แต่คือคุณภาพชีวิตความสุขของคนด้วย
โห เป้าหมายนี่คือสุดๆ ไปเลยนะครับ ทั้งเรื่องความสงบสุขแล้วก็ความสุขของคนด้วย ทีนี้จากเป้าใหญ่ ๆ พวกนี้ครับ แผนแม่บทเขาวางแนวทางปฏิบัติหรือว่า action areas ไว้ยังไงบ้างครับ เพื่อจะไปให้ถึงจุดนั้น
เขาก็แบ่งเป็นส่วนๆนะคะ แต่ว่าจริง ๆ อยากให้มองว่ามันทำงานเชื่อมกันมากกว่าค่ะ ไม่ใช่แยกส่วนกันเด็ดขาด
ครับครับ
ส่วนแรกเลยนะคะ คือการดูแลความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ อันนี้คือพื้นฐานสุดๆเลย สร้างความปลอดภัยในชีวิต ทรัพย์สิน ความสามัคคีปรองดอง แล้วก็เรื่องการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่มั่นคง มีธรรมาธิบาล ป้องกันต้นตอของปัญหาความมั่นคงต่างๆ ซึ่งหน่วยงานหลักๆ ก็กรมนกระทรวงกลาโหมนะคะ
ครับผม
ส่วนที่ 2 คือการรับมือกับภัยคุกคามและปัญหาต่างๆ อันนี้กว้างมากค่ะ ตั้งแต่ปัญหาที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้ ยาเสพติดภัยไซเบอร์ ค้ามนุษย์ ผู้หลบหนีเข้าเมือง ชายแดนใต้ ปัญหาเศรษฐกิจที่กระทบความมั่นคง
เยอะมาก
ใช่ค่ะ เยอะมาก แล้วยังต้องเตรียมพร้อมรับมือภัยรูปแบบใหม่ๆ ในอนาคตด้วยนะคะ รวมไปถึงการปกป้องอธิปไตยผลประโยชน์ชาติ ทั้งทางบกทางทะเล
ครับ
ส่วนที่ 3 ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การพัฒนาศักยภาพ หรือการสร้างความพร้อมของเราเอง หมายถึงการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพ หน่วยงานความมั่นคงให้ทันสมัยมีประสิทธิภาพ ทั้งเรื่องข่าวกรองกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์ การวางแผน การฝึกซ้อม ให้พร้อมรับมือได้ทุกรูปแบบเลย
อื เตรียมพร้อม
ค่ะ ส่วนที่ 4 คือความร่วมมือระหว่างประเทศ อันนี้สำคัญมาก เพราะความมั่นคงไทยมันผูกกับภูมิภาคและโลก แผนนี้เลยเน้นทำงานร่วมกับอาเซียนนานาชาติ เพื่อสร้างสันติภาพ เสถียรภาพร่วมกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นชัดขึ้นตอนคุยเรื่องแผนการต่างประเทศค่ะ
ครับ เชื่อมโยงกันไป
และส่วนสุดท้ายนะคะคือการพัฒนากลไกบริหารจัดการ เพื่อให้ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันทำงานร่วมกันได้จริง ๆ มีการปรับบทบาทโครงสร้างของหน่วยงานสำคัญอย่างสมช กอรมน สรชล ให้ประสานงานกันดีขึ้น ใช้ข้อมูลร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
เรื่องการประสานงานระหว่างหน่วยงานนี่น่าจะเป็นหัวใจเลยนะครับ โดยเฉพาะเวลาเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติ หรือมีวิกฤตขึ้นมา แผนเขาได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ไหมครับว่าจะบริหารจัดการกันยังไงในภาวะแบบนั้น
มีระบุไว้ค่ะ เขาพูดถึงแนวทางการบริหารจัดการในภาวะไม่ปกติค่อนข้างชัดนะคะ คือพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ย หน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพหลักในเรื่องนั้นๆ ก็ต้องดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุ แล้วก็รายงานสถานการณ์ขึ้นไปตามลำดับชั้น
อ๋อ เป็นขั้นเป็นตอน
ใช่ค่ะ เช่นอาจจะเริ่มจากกอรมน หรือสรชล รายงานไปสมช ไปกระทรวงกลาโหม ก่อนจะถึงระดับรัฐบาล เพื่อให้ตัดสินใจ สั่งการสนับสนุนการแก้ปัญหาได้เร็วเป็นระบบค่ะสำคัญคือทุกส่วนต้องเชื่อมกันจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่ต่างคนต่างทำถึงจะรับมือปัญหาซับซ้อนสมัยนี้ได้ แล้วก็ไปถึงเป้าหมายระยะยาวได้ค่ะ
เข้าใจเลยครับ ต้องมองเป็นภาพรวมที่ทุกส่วนต้องสอดคล้องกันจริง ๆ ทีนี้ถ้าความมั่นคงภายในกับการป้องกันภัยเป็นเสาหนึ่ง การวางตัวของไทยในเวทีโลก การมีปฏิสัมพันธ์กับข้างนอก ก็น่าจะเป็นอีกเสาที่สำคัญมากๆเหมือนกัน ตรงนี้แผนแม่บทประเด็นการต่างประเทศ เขามีแนวทางยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะยุคนี้ที่โลกมันเปลี่ยนเร็ว มีหลายขั้วอำนาจซับซ้อนขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ แผนแม่บทด้านการต่างประเทศนี่ก็ถูกวางไว้เพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีโดยตรงเลยนะคะ เพื่อให้ไทยเป็นประเทศพัฒนาแล้ว มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ทีนี้แนวคิดหลักที่น่าสนใจของแผนนี้ เขาเรียกว่าการต่างประเทศ 5 มีค่ะ
5 มี
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นเสาหลัก 5 ต้นของการต่างประเทศเลย คือ 1. มีความมั่นคง 2. มีความมั่งคั่งยั่งยืน 3. มีมาตรฐานสากล 4. มีสถานะและกิตติภูมิ และ 5. มีพลัง ซึ่งพลังในที่นี้หมายถึงการทำงานอย่างมีเอกภาพ มีการบูรณาการกันค่ะ
อ๋อ ครับครับ
เป้าหมายรวมก็คือ การต่างประเทศที่มีพลังแบบนี้ล่ะค่ะ ที่จะช่วยให้ประเทศไทยไปถึงเป้าหมายใหญ่ที่เราคุยกันนั่นเอง
การต่างประเทศ 5 มีฟังดูเป็นกรอบที่ชัดเจนดีนะครับ เราลอง ขยายความแต่ละมีกันหน่อยไหมครับ อย่างแรกมีความมั่นคง อันนี้ก็คือเชื่อมกับแผนความมั่นคงที่เราเพิ่งคุยกันไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มีความมั่นคงในแผนการต่างประเทศ ก็คือการใช้ความร่วมมือระหว่างประเทศนี่แหละค่ะ เป็นเครื่องมือเสริมสร้างความมั่นคงของไทย แล้วก็เสถียรภาพในภูมิภาค ทั้งการรับมือภัยคุกคามข้ามชาติ การแก้ปัญหาความขัดแย้ง สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ โดยเน้นอาเซียนเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ร่วมมือกับประเทศอื่น ๆ ตามกติการะหว่างประเทศ มันคือมิติภายนอกของแผนความมั่นคงนั่นเองค่ะ
ชัดเจนครับ แล้วมีความมั่งคั่งยั่งยืนล่ะครับ อันนี้ก็เน้นเรื่องเศรษฐกิจการพัฒนา
ถูกต้องค่ะ เป้าหมายคือใช้การต่างประเทศเป็นเครื่องมือเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจ ควบคู่ไปกับการพัฒนาที่ยั่งยืนทำได้หลายทางเลยค่ะ เช่น ส่งเสริมความเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานกับเพื่อนบ้าน ดึงดูดการลงทุนในเศรษฐกิจใหม่ๆ เศรษฐกิจนวัตกรรม ใช้ประโยชน์จากกรอบการค้าต่างๆ สนับสนุนเอกชนไทยไปสู้ในต่างประเทศ แล้วก็ที่สำคัญคือขับเคลื่อนเป้าหมาย SDGs ร่วมกับโลกด้วยค่ะ
ครับ แล้วเรื่องมีมาตรฐานสากลล่ะครับทำไมเราต้องปรับตัวให้เข้ากับมาตรฐานสากลมันสำคัญยังไงครับ
การมีมาตรฐานสากลเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชน การแก้ปัญหาค้ามนุษย์ ความปลอดภัยการบิน หรือ IUU การประมงเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์นะคะ
ครับ
แต่มันส่งผลโดยตรงเลยกับการพัฒนาประเทศ การค้า การลงทุน ความร่วมมือต่างๆ ถ้ามาตรฐานเราไม่เป็นที่ยอมรับ มันก็เป็นอุปสรรคไปหมดเลย
อ๋อ เข้าใจละ
ค่ะ นอกจากนี้การมีมาตรฐานสากลยังช่วยให้ไทยเรามีบทบาทในการไปร่วมกำหนดกฎเกณฑ์ของโลกด้วย ไม่ใช่แค่ตามเขาอย่างเดียว
ครับครับ เป็นการยกระดับตัวเองเพื่อเปิดโอกาสให้กว้างขึ้น ทีนี้มีสถานะและเกียรติภูมิอันนี้ฟังดูเหมือนการสร้างแบรนด์ประเทศไทยในเวทีโลก การใช้ซอฟต์พาวเวอร์ที่เราได้ยินบ่อยๆ นี่อยู่ในส่วนนี้ด้วยไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อยู่ในนี้เลย การมีสถานะและเกียรติภูมิ คือการสร้างอำนาจต่อรอง ภาพลักษณ์ที่ดีให้ประเทศ ซึ่งแผนนี้เน้นการใช้อำนาจแบบนุ่มนวลหรือซอฟต์พาวเวอร์อย่างจริงจังเป็นระบบมากขึ้นเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรม เอกลักษณ์ไทย อาหาร หนัง เพลง หรือไทยนิยมต่างๆ เพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ สร้างความนิยมในตัวประเทศไทย แล้วก็รวมถึงการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่สร้างสรรค์ส่งเสริมบทบาทนำของไทยในเวทีโลกด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ และมีสุดท้ายคือมีพลัง อันนี้หมายถึงการทำงานร่วมกันข้างในประเทศเองใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มีพลังในที่นี้คือทำให้การทำงานด้านต่างประเทศมันมีเอกภาพ มีการบูรณาการกันจริง ๆ ระหว่างทุกภาคส่วนเลย ทั้งรัฐ เอกชน วิชาการ ประชาสังคม ประชาชนทั่วไป ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศอย่างเดียว
อืมอืมอืมทุกคนมีส่วนร่วม
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังรวมถึงการพัฒนางานการทูตให้ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีมากขึ้น เน้นการทูตเพื่อประชาชน การทูตสาธารณะ บริการกงสุลที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมและได้ประโยชน์จากการต่างประเทศจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูครอบคลุมทั้ง 5 มีเลยนะครับ แต่มีความท้าทายอย่างหนึ่งที่น่าจะสำคัญมาก ๆ ในยุคนี้คือการรักษาดุลยภาพในเวทีโลกที่มันแข่งขันกันสูง ระหว่างมหาอำนาจต่างๆ แผนนี้เขาให้แนวทางเรื่องนี้ยังไงบ้างครับไอการเดินเกมแบบสมดุลเนี่ยมันทำได้จริงแค่ไหนครับในทางปฏิบัติ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และนี่คือความท้าทายหลักจริง ๆ แผนแม่บทก็ย้ำความสำคัญของการรักษาดุลยภาพนะคะ โดยพยายามจะอาศัยจุดแข็งของไทย คือที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ แล้วก็ประวัติศาสตร์การทูตของเรา ที่เราค่อนข้างเป็นมิตรกับทุกฝ่ายมานาน
ครับ
แนวทางก็คือการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ยืดหยุ่น เป็นตัวของตัวเอง ไม่เอนเอียงไปทางไหนจนเสียสมดุล แล้วก็ยึดผลประโยชน์ชาติเป็นหลัก ซึ่งแน่นอนว่าพูดง่ายกว่าทำนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แต่การกำหนดเป็นแนวทางหลักในแผนระยะยาวก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญนะคะ ส่วนจะทำได้แค่ไหนก็คงต้องดูที่ผลลัพธ์กันยาวๆค่ะ เช่น ระดับความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การพัฒนาที่ดีขึ้นกับทุกฝ่าย บทบาทนำของไทยในเวทีสากล ความสำเร็จของซอฟต์พาวเวอร์หรือความพอใจของภาคส่วนต่างๆ ต่อการต่างประเทศ เหล่านี้จะเป็นตัวบอกได้ค่ะ
ขอบคุณครับ ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ เราเห็นภาพใหญ่ทั้งความมั่นคงภายใน การวางตัวในเวทีโลก แล้วทีนี้ในเอกสารที่เรามีอยู่เนี่ยยังมีการพูดถึงอีกประเด็นที่สำคัญมากๆ ต่อเศรษฐกิจสังคมไทยเหมือนกัน นั่นคือประเด็นการเกษตรนะครับ แม้ข้อมูลอาจจะไม่ได้ลงลึกเท่าสองเรื่องแรก แต่ก็พอจะเห็นทิศทางว่าเป็นอีกเสาหลักที่ต้องพัฒนาเพื่อหนุนยุทธศาสตร์ชาติโดยรวมเหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ภาคเกษตรนี่เป็นฐานรากสำคัญของประเทศเลยนะคะ ทั้งเรื่องความมั่นคงทางอาหาร รายได้ การจ้างงาน การลดความเหลื่อมล้ำ จากข้อมูลที่เรามีนะคะ สรุปได้ว่าทิศทางหลักๆ ของแผนแม่บทด้านเกษตร คือการมุ่งเปลี่ยนผ่านจากการเน้นปริมาณ ไปสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง หรือ High Value Agriculture ค่ะ
สินค้าเกษตรมูลค่าสูงมันมีแนวทางยังไงบ้างครับที่จะไปถึงตรงนั้น
แผนพูดถึงหลายแนวทางที่ต้องทำควบคู่กันไปค่ะ อย่างแรกเลยคือ เน้นคุณภาพ มาตรฐานความปลอดภัย อันนี้เพื่อให้สินค้าเราเป็นที่ยอมรับได้ราคาดี
ครับ
2 คือใช้ประโยชน์จากเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น คือดึงจุดเด่นเอกลักษณ์ของสินค้าแต่ละที่มาสร้าง story สร้างมูลค่าเพิ่ม
อ๋อ ของดีแต่ละที่
ใช่ค่ะ 3 คือเกษตรชีวภาพ อันนี้จะเน้นใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพ ทรัพยากรชีวภาพ เทคโนโลยีชีวภาพในการผลิต 4 คือเกษตรแปรรูป อันนี้ชัดเจนคือยกระดับสินค้าเกษตรธรรมดา ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงขึ้น
ครับครับ
5 คือเกษตรอัจฉริยะ Smart Farming อันนี้ก็คือเอาเทคโนโลยี นวัตกรรม ข้อมูล มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนบริหารจัดการฟาร์ม
อืม เทคโนโลยีมาช่วย
ค่ะ และสุดท้ายคือการพัฒนาระบบนิเวศการเกษตร หมายถึงพัฒนาปัจจัยแวดล้อมต่างๆ ทั้งระบบชลประทาน โลจิสติก การตลาด การวิจัยให้มันเอื้อต่อการทำเกษตรมูลค่าสูงค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายคือเพิ่ม GDP ภาคเกษตร แล้วก็เพิ่มผลิตภาพการผลิตให้สูงขึ้นนั่นเองค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพรวมแล้วแม้จะเป็นภาพกว้างๆนะครับ แต่ก็ชัดเจนว่าภาคเกษตรก็มีทิศทางการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเหมือนกัน สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับ ก็ได้เห็นภาพร่างของแผนที่นำทางประเทศไทยในระยะยาว 20 ปี ที่มันครอบคลุมตั้งแต่การสร้างความมั่นคงภายในในมิติที่กว้างขึ้นเยอะเลย การดำเนินนโยบายต่างประเทศที่พยายามจะสมดุล เพื่อสร้างทั้งความมั่นคง ความมั่นคง เกียรติภูมิ ไปจนถึงการพลิกโฉมภาคเกษตร ให้สร้างมูลค่าสูงขึ้นแล้ว ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราบ้างครับ
ถ้าเราลองมองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นว่าแผนแม่บทเหล่านี้มันสะท้อนความพยายามของรัฐ ในการวางรากฐานกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศในระยะยาวอย่างเป็นระบบ เพื่อไปให้ถึงวิสัยทัศน์ ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข
ครับ
สิ่งที่เด่นชัดคือ ความพยายามในการบูรณาการ คือมองว่าทุกด้านมันเชื่อมกันหมด ความมั่นคง เศรษฐกิจ สังคม ต่างประเทศ เกษตร มันแยกกันไม่ได้นะคะ การทำความเข้าใจเป้าหมายแนวทางระยะยาวเหล่านี้ ถึงแม้มันจะเป็นแผนจากภาครัฐนะคะ ก็ช่วยให้เราในฐานะประชาชนคนหนึ่ง พอจะมองเห็นบริบทได้ว่า สถานการณ์ปัจจุบันที่เราเจออยู่ หรือทิศทางการพัฒนาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย มันอยู่ในกรอบความคิดหรือเป้าหมายใหญ่อะไรของประเทศค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ทำให้เราเห็นภาพเชื่อมโยงได้ดีขึ้นจริง ๆ สุดท้ายนี้ผมอยากช่วยคิดต่อนะครับ ในเมื่อแผนแม่บทเหล่านี้เป็นวิสัยทัศน์ระดับชาติ ที่ส่วนใหญ่ก็ถูกกำหนดมาจากระดับนโยบาย หรืออาจจะเรียกว่าเป็นการมองจากบนลงล่าง คำถามคือ แล้วบทบาทของคนตัวเล็กๆ อย่างพวกเรา หรือบทบาทของชุมชนต่างๆ ในสังคมล่ะครับ จะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการทำให้วิสัยทัศน์ 20 ปีนี้เป็นจริงขึ้นมาได้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดนะคะ
หรือบางทีอาจจะถึงขั้นร่วมกันปรับเปลี่ยน หรือเสนอทิศทางใหม่ๆ เพื่อนำไปสู่ความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความยั่งยืนที่แท้จริงของประเทศไทย ในแบบที่เราอยากเห็นได้หรือไม่ น่าจะเป็นคำถามที่เราผู้คนลองเก็บไปคิดกันต่อได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ